สีเลนะ สุคติง ยันติ คนจะมีความสุขก็เพราะศีล สีเลนะ โภคสัมปทา คนจะมีความร่ำรวยก็เพราะศีล สีเลนะ นิพพุติง ยันติ คนจะไปพระนิพพานได้ก็เพราะศีล ธรรมโอวาท ท่านหลวงปู่วิริยัง วัดธรรมมงคล สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์ วันเสาร์วันที่ 16 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2564 วันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันสำคัญแห่งชาติอยู่วันหนึ่ง ก็คือวันครูนั่นเองนะครับผม เพราะว่าคนเรานั้นถือกำเนิดเกิดกายมานี้ก็ต้องมีครู ครูท่านแรกของชีวิตของคนเรานั้นเรียกว่าเป็นบุพพาจารย์ ก็คือบิดามารดานั่นเอง เป็นครูคนแรกของเรานะครับผม วันนี้เป็นวันครูก็ศิษย์มีครู หมูมีมัน ก็จะได้รำลึกนึกถึงบุญคุณของคุณครู ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่บิดามารดา ซึ่งถือว่าเป็นครูหรือว่าบุพพาจารย์ นอกจากนั้นจะเป็นครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนวิชาความรู้ให้แก่เราทุกช่วงวัยนั่นเองนะครับผม แม้กระทั่งการบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ต้องมีครู ต้องมีครูบาอาจารย์นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันมงคลสำหรับจะได้รำลึกนึกถึงพระคุณของคุณครูทุกๆ ท่านนั่นเองนะครับผม การรำลึกนึกถึงบุญคุณของผู้มีพระคุณนั้น เรียกว่าเป็นสมบัติของคนดีนั่นเอง จะได้เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ในชีวิตของแต่ละท่านแต่ละคนนั่นเองนะครับผม สำหรับในห้วงช่วงเวลานี้ วันเสาร์ช่วงนี้ ช่วงบ่ายๆ เช่นนี้ก็จะขอนำพาท่านมาทัศนศึกษา มาชมของดีของวิเศษอันเป็นสมบัติทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่ได้รับสมญานามว่า เทพเจ้าแห่งเมืองกำแพงแสนนั่นเองนะครับผม เทพเจ้าแห่งเมืองกำแพงแสนที่ทุกท่านกำลังได้น้อมสายตาสายใจจะได้เป็นสิริมงคลแด่องค์ท่านในขณะนี้ก็คือท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แผ้ว ปวโร แห่งวัดรางหมัน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผม เมืองนครปฐมนี้เรียกว่าเป็นเมือง เก่าแก่โบราณกาล มีหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากมาย หลาย รูปหลายองค์หลายรุ่น ผ่านๆมานั่นเองนะครับผม สำหรับท่านเจ้าประคุณหลวงปู่แผ้วปวโรเทพเจ้าแห่งเมืองกำแพงแสนนี้ จะมีความประวัติเป็นมาอย่างไรวัตถุมงคลทิพย์ขององค์ท่านนั้น มีความศักดิ์สิทธิ์และมีประสบการณ์มากนะครับผมโดยเฉพาะโดดเด่นทางเรื่องของ คงกระพัน มีผู้ที่ แขวนวัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าคุณหลวงปู่แผ้วติดเนื้อติดตัวไปแล้วปรากฏว่า ประสบกับเหตุการณ์มากมายไม่ว่าจะเป็นด้านคงกระพัน ด้าน อุบัติเหตุปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศ มีชื่อเสียงโด่งดังเรียกว่า ขจรไกลไปถึงต่างประเทศด้วยนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่แผ้วนั้นชื่อเดิมนามเดิมของท่านก็เรียกว่าชื่อแบบไทยแท้นี่แหละครับพยางค์เดียวคำเดียวชื่อว่าแผ้วนี่แหละครับนามสกุลดั้งเดิมปุญญวัฒน์ นะครับผมท่านถือกำเนิดเกิดกายในวันพุธวันที่7เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2466 ก็ช่วงสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่6นั่นเอง ท่านเกิดที่หมู่บ้านหลักเมตร ตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสน เมืองนครปฐมนี่เองนะครับผม โยมบิดาของท่านนั้นมีชื่อว่าพาน โยมมารดาของท่านอันมีนามว่าจุ้ยบุญยวัฒน์นั่นเอง นะครับผม ครอบครัวของท่านนั้นก็เหมือนปกติพี่น้องชาว บ้านนาก็คืออาชีพด้านเกษตรกรรมทำนานั่นเองนะครับผม ในสมัยช่วงเยาว์วัยขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้น เมื่ออายุได้เพียง2 ขวบ ครอบครัวก็ได้พากันอพยพโยกย้าย มาอยู่ที่ ตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสนนี่แหละครับผม ท่านก็ได้มีโอกาสเล่าเรียนหนังสือที่โรงเรียน วัดหนองม่วง ตำบลเตาอิฐ อำเภอบางแพ เมืองราชบุรีนี่แหละครับจนกระทั่งจบชั้นป.3 นั่นเอง สมัยโบราณสมัยก่อนนี้จบชั้นป.3 นี่ก็สุดยอดแล้วนะครับผมอย่างที่เคยกราบเรียนว่ายุคนั้นสมัยโบราณนั้น โรงร่ำโรงเรียนจะไม่ค่อยมี การศึกษายังไม่ค่อยได้แพร่หลายมากนัก นะครับผมเพราะฉะนั้นจะหาคนที่มีความรู้มีการศึกษาจบชั้นป.3 นี้ ก็ค่อนข้างจะน้อยมากๆนั่นเอง นะครับผม ครั้น เมื่อสมัย ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แผ้วยังเยาว์วัยอยู่นั้นอุปนิสัยขององค์ท่านนั้นเป็นผู้ที่มีเมตตา เป็นคนที่ใจเย็นนะครับผม ไม่นิยม เรื่องการเที่ยวการเตร่หรือว่ากำมะเลเกเรอันนี้ ไม่อยู่ในหัวใจขององค์ท่านเลย ท่านจะมีความ ขยันขันแข็งนั่นเอง นะครับผม แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าเงียบๆขรึมๆนั่นเองนะครับผม แล้วชีวิตส่วนใหญ่ขององค์ท่านนั้นสมัยเยาว์วัยก็จะผูกพันกับวัดวาอารามนั่นเองเพราะว่าโยมพ่อโยมแม่นั้น ถ้าเรียกว่า เป็นผู้ที่มีจิตใจฝักใฝ่ในพระศาสนา นะครับผม ยามใด ที่ไปวัดวาอาราม ด้วยความเป็นคนที่ใจบุญสุนทานก็จะพา ลูกน้อยนี่แหละครับผม ท่านหลวงปู่แผ้วสมัยเป็นเยาว์วัยนั้นไปทำบุญที่วัดอยู่เสมอเรียกว่าได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้สมาทานศีลได้ฟังธรรมตั้งแต่สมัยเยาว์วัยนี่แหละครับ เป็นผู้ที่มีบุญวาสนามาแต่เดิมนั่นเองนะครับผม ครั้นเมื่อ อายุ มาถึง8 ขวบ โยมพ่อก็ได้พา บุตรน้อยนี่แหละครับผมไปฝาก ไว้ที่วัดให้เป็นศิษย์หลวงพ่อหง วัดหนองม่วงตำบลเตาอิฐ อำเภอบางแพเมืองราชบุรีเนี่ยแหละครับผม เพื่อจะได้เรียนหนังสือ ด้วยแล้วก็เพื่อได้ศึกษาพระธรรมวินัย ไปในตัวด้วยนั่นเองจนกระทั่งอายุได้20 ปีบริบูรณ์นะครับช่วงนี้ก็ตามวัฒนธรรมประเพณีไทยแล้วครับผมว่า ชายไทยเมื่ออายุครบบวชแล้ว ถึงเวลาบวชก็จะต้อง บวช เพื่อได้ตอบแทนทดแทนบุญคุณบิดามารดาอันนี้เป็นวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของบ้านเรานั่นเอง นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แผ้วหรือหนุ่มแผ้วในสมัยนั้นก็ได้บวชนะครับผมเป็นพระภิกษุสงฆ์ ในวันที่15เดือนมิถุนายนปี 2486 ท่านอุปสมบทที่ พัทธสีมา วัดหนองปลาไหล ตำบล ทุ่งกระพังโหมอำเภอกำแพงแสนเมืองนครปฐมนั่นเอง นะครับผม ท่านบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์โดยมี ท่านเจ้าประคุณพระครู สุกิจ ธรรมสอนหรือท่านเจ้าประคุณหลวงพ่อหว่าง ธรรมสโร แห่งวัดกำแพงแสนเป็นพระอุปัชฌาย์นั่นเอง ท่านหลวงพ่อหว่างในยุคนั้นสมัยนั้นก็ไม่ธรรมดานะครับผม เป็นหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียง เรียกว่าโด่งดัง เป็นที่ นับถือกราบไหว้สักการะบูชาของ ศิษยานุศิษย์เป็นอันมากเพราะว่าท่านเจ้าคุณหลวงพ่อหว่างและพระอุปัชฌาย์หว่างนี้ท่าน เป็นศิษย์ มีครูที่โด่งดังแห่งเมืองนครปฐมนั่นเอง นะครับผม ท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่แผ้วได้รับฉายาทางพระศาสนาว่าปวโรภิกขุนั่นเอง นะครับผมเมื่อได้บวชเป็นองค์พระเรียบร้อยแล้ว นะครับผมขออภัยว่าท่านเจ้าคุณหลวงพ่อหว่างพระอุปัชฌาย์นี้เป็นศิษย์ของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาในแต่อดีตนั่นเองนะครับผม เมื่อ หลวงปู่แผ้วได้บวชเป็นพระ เป็นบรรพชิตเรียบร้อยแล้ว ก็สมใจนึกขององค์ท่านนะครับ ท่านก็ตั้งใจศึกษาทางด้านพระธรรมวินัยเรียกว่าอย่างจริงจัง นะครับผม มันพิจารณาทบทวนคำสอนของครูบาอาจารย์ จนถ่องแท้นั่นเอง แล้วก็ได้ตัดสินใจ อย่างแน่วแน่แล้วว่า ชีวิตนี้จะขออุทิศกายถวายชีวิตอยู่ในบวรพระพุทธศาสนา ตลอด ไป นั่นเองนะครับผม ในช่วงพรรษาแรกๆองค์ท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองปลาไหลเนี่ยแหละครับผม จากนั้นก็ได้ จาริกไปจำพรรษาที่วัดหนองม่วงอยู่ถึง8พรรษา นะครับผม ได้รับมอบหมายให้ เป็นครูสอนนักธรรมด้วยนั่นเอง สอนนักธรรมแก่พระภิกษุสามเณร นะครับผม ครั้นเมื่อปี 2497 องค์ท่านก็ได้ย้ายมาเป็นครูสอนพระปริยัติธรรม โดยจำพรรษาอยู่ที่ วัด ปลักลายไม้ อำเภอกำแพงแสนเมืองนครปฐมนะครับผม จนก็นี่แหละครับผม ท่านได้เป็นครูสอนปริยัติธรรม แล้วก็มาจำพรรษาที่วัดสว่างชาติประชา บำรุงตำบลกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนนครปฐม ในวาระต่อมานั่นเองนะครับผม เมื่อการเวลาผ่านมานั้น มีวัดอยู่สองวัดว่างเจ้าอาวาสลง คือวัดปลักลายไม้ นะครับผมแล้วก็วัด วัดสว่างชาติประชาบำรุง แห่งกำแพงแสนนี้ว่างเจ้าอาวาสลง ทั้งสองวัดนี้ก็พร้อมใจกันที่จะ อาราธนาท่านเจ้าคุณหลวงปู่แผ้วไปดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส แต่ด้วยเหตุที่ว่าท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แผ้วนั้น ท่านไม่ประสงค์ที่จะรับตำแหน่ง ทางด้าน ปกครองคณะสงฆ์แต่อย่างใดนี่แหละครับผม ปฏิปทาของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นี้ ท่าน เรียกว่าเป็นพระที่สมถะ ไม่ได้หวังลาภยศใดๆทั้งสิ้นเมตตาธรรมก็สูงยิ่งนะครับผม จนกระทั่ง ถึงปีพ.ศ. 2502 ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แผ้วก็หันมาสนใจทางด้านวิปัสสนากรรมฐานอย่างจริงจัง นะครับผม ท่านจึงได้ย้ายมาอยู่จำพรรษาที่วัดกำแพงแสน ตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนเมืองนครปฐมเนี่ยแหละครับผม ท่านได้มีโอกาส ศึกษาปฏิบัติด้านทางด้านวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็พุทธเวช ไสยเวทวิทยาคมต่างๆกับท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อสว่างธรรมสโรซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ เรียกว่าจริงจังและก็มุ่งมั่นจนกระทั่งแตกฉาน นะครับผม อย่างที่กราบเรียนแล้วว่าพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อหว่างนั้นไม่ธรรมดานะครับผม เรียกว่าเป็นลูกศิษย์ของท่านเจ้าคุณหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกอีกด้วย นะครับผม แล้วการเวลาผ่านมาในปีพ.ศ. 2524 ปรากฏว่า ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่ดุลอตุโรแห่งวัดบูรพารามเมืองสุรินทร์ ซึ่งเป็นศิษย์อาวุโสของท่านเจ้าประคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ก็เรียกว่าเป็นพระกรรมฐานสายพระป่านั่นเอง ปี 2524 นี้ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่ดุลอตุโล ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาพักจำพรรษา อยู่ที่วัดกำแพงแสนนี่แหละครับผม ก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ในพรรษานี้ที่ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่แผ้ว ก็จะได้ถือโอกาสนี้สนทนาธรรม กับท่านเจ้าประคุณหลวงปู่ดุล และก็ได้รับความเมตตาถ่ายทอดแนวทางการปฏิบัติกรรมฐาน ให้อีกด้วยตลอดทั้งพรรษานั่นเอง นะครับผม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แผ้วนี้ ก็ได้ ทำนุบำรุงพระศาสนาวัดวาอารามต่างๆในระแวกกำแพงแสนนี้ จนเจริญรุ่งเรือง นะครับผม เรียกว่าบารมีของท่านนั้นแผ่ ขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศทั้งในประเทศและต่างประเทศนั่นเอง วัตถุมงคลทิพย์ขององค์ท่านนั้นเป็นที่เสาะแสวงหาของศรัทธาญาติโยม เป็นอย่างยิ่งนะครับผมโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกๆของท่านนั้นสุดยอดประสบการณ์ ปกป้องชีวิตเป็นเลิศ ราคาเช่าบูชานั้น จับไม่ลงแล้วครับเป็นพระของเศรษฐีไปแล้วนั่นเอง นะครับผม ทุกวันนี้ณวันนี้ปีพ.ศ. 2564 อายุขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้น98 ปี 98 พรรษาเข้าไปแล้ว เรียกว่าใกล้จะครบศตวรรษเข้าไปแล้วนะครับผม ก็กราบเรียนพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านถ้ามีโอกาส ผ่านไปทางเมืองนครปฐม แวะไปกราบสักการะบูชาหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่กราบได้สนิทใจ รูปหนึ่งเป็นเนื้อนาบุญของโลก ที่น่ากราบน่าไหว้น่าไปร่วมบุญร่วมกุศลกับองค์ท่าน องค์ท่านนั้นยังรับอุปการะ โรงพยาบาล ในการสร้างโรงพยาบาลอีกด้วยจะได้ไปร่วมบุญร่วมกุศล ไปกราบไหว้สักการะบูชาได้ทำบุญ เช่าบูชาวัตถุมงคลทิพย์ขององค์ท่านด้วยนั่นเอง นะครับผม ท่านอายุ98ปีแล้วนะครับผม ใน วัตถุมงคลทิพย์ที่ประกอบรายการในขณะนี้เรียกว่าเป็นพระ นาคปรก เป็นพิมพ์นาคปรกเล็กๆจิ๋วๆเหมาะสำหรับคนทุกวัยสมัยก่อนนี้จะเหมาะกับ เด็กเด็กๆแล้วก็สุภาพสตรีหรือผู้หญิงนะครับแต่ว่ายุคทุกวันนี้ สุภาพบุรุษหรือท่านชายนี้ก็สามารถจะเอาไปเลี่ยม เล็กๆจิ๋วๆจัดอยู่ในชุดเล็กก็ได้นะครับผมเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนนั้นผู้พูดเองนี้ ไปแถวบางลำพู ก็ได้เห็น ไปทานอาหารที่นั่นได้เห็น มีอยู่ท่านหนึ่งสุภาพบุรุษท่านหนึ่งนี่แหละครับ ท่านใส่สร้อยทองแล้วก็มีพระนาคปก ใบมะขามเนี่ยเล็กๆจิ๋วๆถึง9องค์ท่านเลี่ยมทองเอาไว้เรียงระยิบระยับระยิบระยับ ก็มองหน้ากันเสร็จแล้วก็ส่งยิ้มให้กัน ก็ เพ่งมองไปที่สร้อยคอของท่านนะครับผมเพราะว่าเห็นพระ ปรกใบมะขามเนี่ยครับ9องค์ระยิบระยับระยิบระยับ ท่านคงจะเข้าใจดีท่านก็เลยถอดเอาให้ชมโอ้โหชื่นอกชื่นใจหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ นะครับผม สวยสดงดงาม เป็นยุคโบราณ เกจิยุคเก่าๆนี่ท่านหนึ่ง ขั้นปีต่อมาก็ ไปแถวนั้นอีกก็ได้พบกับอีกท่านหนึ่ง แขวนสร้อย มีพระปกใบมะขามเล็กๆนี่แหละครับ ถึง9องค์อีกเช่นกันแต่เป็นคนละคนแล้วก็ต่างวาระต่างเวลากันนะครับผม ท่านนั้นก็ถอดออกมาให้ชมเป็นหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ยุคปัจจุบันที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ของประเทศไทยยุคปัจจุบันโอ้สวยสดงดงามไปเลี่ยมทองเล็กๆ9องค์ ถ้าเราไม่มีถึง9องค์ก็สัก5องค์ก็ได้หรือ3องค์ก็ได้หรือองค์เดียวๆก็ได้ แต่ว่าก็มีบางท่านนำพระปกใบมะขามนี้ ไปเลี่ยมทองเล็กๆจิ๋วๆประดิษฐานไว้ทางด้านท้ายทอยเขาเรียกว่าสิงซ่อนเล็บนั่นเอง นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบความนิยมความศรัทธานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวลองลงกล้องดูสมบัติทิพย์ พระนาคปรกใบมะขามรุ่นแรก ปี 2547 ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แผ้วปวโร วัดรางหมันอำเภอกำแพงแสน แห่งเมืองนครปฐมไปพร้อมๆกันนะครับผม พระนาคปรก นะครับผม ก็เป็น พิมพ์พระที่สังเกตได้ง่าย เป็นเอกลักษณ์เฉพาะพิมพ์นั่นเอง ก็หมายความว่า ในองค์พระนั้น จะมีพญานาคอันนี้คือขดคือขนดพญานาคนะครับผม แล้วก็มีนาค7เศียรนะครับผม3 3แล้วก็1ข้างบน มีนาค7เศียรแผ่พังพาน ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอยู่ นั่นเองตามพุทธประวัตินั่นเองเพราะฉะนั้น พระ นาคปรกนี้ จึง มีความเชื่อศรัทธากันว่า จะเด่นทางด้าน ปกป้อง คุ้มครองภัยให้กับชีวิตนั่นเอง นะครับผม อันนี้เป็นปกรุ่นแรกปี 47 ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แผ้วเหรอครับผม ยังสวยสดงดงาม อย่างนี้ต้องไปเลี่ยมทองเล็กๆจิ๋วๆจับขอบทอง แขวนเดียวก็ได้ไปเข้าชุดเล็กก็ดีนะครับผม เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดี เรานิยมพระเครื่อง ก็โดยเหตุผลที่ว่า พึ่งพุทธคุณอานุภาพแห่งพระเครื่องของหลวงพ่อหลวงปู่นั้นๆนั่นเอง นะครับผม การแกะสลักลวดลายต่างๆนี้ละเอียด ละออนะครับผม องค์พระปฏิมาประดิษฐานอยู่ตรงกลางนั่งสมาธิราบนั่นเอง ขนดพญานาคนั้นก็แกะได้ละเอียดละออนะครับผม เดี๋ยวลองชมด้านหลังดูนะครับนี่แหละครับจิ๋วจิ๋ว จิ๋วแต่แจ๋วนะครับผม ถ้าเทียบกับเหรียญ25 สตางค์ของเรา เหรียญ25 สตางค์จะใหญ่กว่านะครับผม ใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นปกนี้จิ๋วจริงๆจิ๋วแต่แจ๋วเนี่ยแหละครับผม ด้านหลังนี้จะมีชื่อท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แผ้ว นี่แหละครับตรงกลางเขียนว่าหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับผม ด้านบนจะเป็นด้านบนด้านล่างเป็นอักขระขอม นามพัทธะ ข้างล่างนี้ อิสวาสุก็คือหัวใจ พระรัตนตรัยนั่นเองอิ ก็คืออิติปิโส สวาขาโต สุปฏิปันโน นะครับผม หัวใจพระรัตนตรัย ปรกจิ๋วนี้มีความกว้าง เดี๋ยวทดลองวัดด้วยไม้บรรทัดดูนะครับผม ยังไม่ถึง1 เซนติเมตรนะครับแค่ 0.7 เท่านั้นเอง ความสูง 1 เซนติเมตรครึ่งนะครับผม1 เซนติเมตรครึ่ง ก็ถือว่า จิ๋วจริงๆ จิ๋วแต่แจ๋ว นะครับผม จิ๋วแต่แจ๋ว เหรียญ25 สตางค์ก็ยังใหญ่กว่า นี่แหละครับ เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดีสุภาพสตรีก็ แขวนและงดงามแล้วหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านเจ้าคุณหลวงปู่แผ้วนี่ไม่ธรรมดานะครับผม ประสบการณ์วัตถุมงคลของท่านนั้น เรียกว่า ดัง ไป ก้องฟ้าเมืองไทยโดยเฉพาะทางด้าน ปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศ ลดความลดหงาย หรือว่า อาวุธต่างๆไม่ได้กินเลือดอันนี้เป็นความเชื่อ ความศรัทธาส่วนบุคคลนะครับผมเพราะมีหลายๆท่านนี้มีประสบการณ์กันมากจนโด่งดังไปทั่ว ทำให้วัตถุมงคลทิพย์ของหลวงปู่นั้น รุ่นที่มีประสบการณ์มากๆราคาพุ่งลิ่วเลยนะครับผม อย่างเหรียญใบขี้เหล็กอย่างนี้ไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ มีน้ำจิตน้ำใจกดติดตามให้กำลังใจเข้ามาขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม และก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีน้ำจิตน้ำใจ จะมีเมตตาธรรมและคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจ เพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี บุญญาบารมี อิทธิบารมีแห่งท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แผ้วปวโร วัดรางหมัน อำเภอกำแพงแสน เมืองนครปฐม หากแม้นว่าองค์ท่านทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระรัศมีแผ่อิทธิบุญญาบารมี ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอำนวยช่วยเหลือทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเถิด ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย ผู้คิดร้ายมุ่งร้าย หรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลาย ขอจงมลายหายไปสิ้น อย่าได้โอกาสทุกเมื่อเทิน ขอจงพ่ายแพ้เป็นภัย แก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเทิน ขอให้สำเร็จผล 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 โดยอานุภาพบุญญาบารมีอิทธิบารมีแห่งท่านเจ้าคุณหลวงปู่แผ้วปวโร วัดรางหมันอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมด้วยเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ